สวัสดีครับ อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องลึกลับในประวัติศาสตร์กันนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าชายสวมหน้ากากปริศนา The Max Headroom Incident เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ เพราะในช่วงการออกอากาศของหนังเรื่อง Doctor Who ของสถานีโทรทัศน์ชิคาโก ได้มีเสียงสัญญาณแทรกซ้อนเข้ามา และตัดเข้าไปในหน้าของผู้ชายคนหนึ่งที่สวมหน้ากาก Max Headroom พวกเขาพูดจาวกไปวนมาในเรื่องไร้สาระ ไม่มีใจความสำคัญ และปิดท้ายโดยการใช้ไม้ตีแมลงวันตีใส่กัน คาดว่าเป็นผู้หญิง และมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาเป็นใครกันแน่ และสิ่งที่เขาจะสื่อนั้น เขาจะสื่อถึงอะไร และเขามีวิธีการอย่างไร เพื่อแทรกซ้อน แทรกเข้ามาทางทีวีได้ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ตำรวจ เอฟ บี ไอ จะช่วยกันตามหาตัวพวกเขาจนทั่วโลก ทั่วประเทศ แล้วก็ตาม ก็ยังไม่มีร่องรอย และยังไม่พบเจอจนถึงปัจจุบัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอยากให้ผมมานั่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ข้างล่างนะครับ และท่านผู้ชมคิดว่าบุคคลที่สวมใส่หน้ากากนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ